ชายชราถูกดูถูกเพราะแต่งตัวซอมซ่อ แต่ใครจะรู้ว่าเขามีเอ ภายใต้แสงไฟระยิบระยับของร้านทองชื่อดังที่สุดในย่านการค้า หงทองพัฒนา ร้านใหญ่ที่เต็มไปด้วยลูกค้าฐานะดีและบรรยากาศหรูหราลุงสมนึกชายชราวัยกว่า70ปีเดินเข้ามาช้าๆด้วยร่างกายผอมบางเสื้อเชิ้ตสีเทาจางๆที่ซีดจากกาลเวลาและรองเท้าแตะเก่าคู่หนึ่งที่ดูเหมือนจะใส่มานานหลายปีเสียงกริ่งประตูร้านดังขึ้นเบาๆแต่กลับทำให้สายตาทั้งร้านหันมามองพร้อมกัน หญิงพนักงานหลังเคาน์เตอร์คนหนึ่งเงยหน้าขึ้นเธอแต่งหน้าอย่างประณีตเครื่องสำอางราคาแพงบนใบหน้าสวยแต่แววตากลับเต็มไปด้วยความดูแคลนลุงเขามาหาใครหรือเปล่าคะที่นี่ไม่รับซ่อมของนะคะเสียงหวานของเธอแฝงด้วยความเยาะเย้ย แต่ลุงสมนึกไม่ได้ตอบเขาเพียงมองไปรอบร้านช้าๆด้วยสายตาที่สงบเย็นเหมือนคนที่ไม่ได้แปลกใจกับสิ่งที่เห็นเลย ใครจะรู้ว่าชายชราคนนี้ไม่ได้เข้ามาซื้อทองแต่เข้ามาทดสอบหัวใจของคนในร้าน ภายในร้านทองแสงไฟส่องกระทบตู้โชว์เต็มไปด้วยทองคำแท่งแหวนสร้อยและจี้ประดับเพชรเรียงรายอย่างมีระดับกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆจากพนักงานและเครื่องปรับอากาศเย็นเฉียบทำให้ที่นี่ดูเหมือนโลกอีกใบหนึ่งโลกของคนมีเงิน ลุงสมนึกเดินตรงไปยังตู้โชว์ตรงกลางช้าๆก่อนจะชี้ไปที่สร้อยคอทองคำเส้นหนึ่งซึ่งถูกจัดวางอยู่บนฐานกำมะหยี่สีดำเงา ขอโทษนะครับสร้อยเส้นนี้ราคาเท่าไหร่เสียงของเขาเบาแต่หนักแน่น พนักงานสาวหันมามองก่อนยิ้มเยาะอ๋อเส้นนี้เหรอคะราคาประมาณ3,500,000ค่ะลุงแน่ใจเหรอคะว่าจะซื้อเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากพนักงานอีก 2-3 คนที่ยืนใกล้เคียง แต่เพียงไม่กี่นาทีต่อมาเสียงหัวเราะเหล่านั้นจะกลายเป็นเสียงสะอื้นของความอับอาย ลุงสมนึกไม่ได้พูดอะไรเขาเพียงยิ้มบางๆแล้วเปิดกระเป๋าผ้าเก่าที่สะพายข้างตัวออกมาทุกคนมองตามด้วยความสงสัย เขาค่อยๆหยิบผ้าขาวบางๆออกมาแล้วค่อยคลี่ออกอย่างระมัดระวังข้างในนั้นมีนาฬิกาเรือนหนึ่งเก่าแต่แวววาว เป็นนาฬิกาแบบโบราณตัวเรือนทองแท้แกะสลักด้วยลวดลายละเอียดฝังเพชรเล็กๆรอบกรอบตัวเลขบอกเวลาเป็นอักษรยุโรปโบราณเข็มยังคงเดินอย่างนุ่มนวลและนิ่งเหมือนหัวใจของเจ้าของมัน ทันทีที่นาฬิกาเผยให้เห็นเสียงในร้านก็เงียบลงทุกคนจ้องมองอย่างไม่เชื่อสายตาพนักงานชายคนหนึ่งซึ่งเคยเป็นช่างเครื่องนาฬิกามาก่อนถึงกับตาเบิกกว้าง พระเจ้านี่มันนาฬิกาลาเฟียต 1923 รุ่นที่มีเพียง10 เรือนในโลก แล้วความเงียบในร้านทองจะกลายเป็นพายุแห่งความสงสัยที่ไม่มีใครคาดคิดว่ากำลังพังทลายชีวิตพวกเขาเอง หญิงพนักงานคนเดิมรีบหันไปกระซิบเพื่อนของแบบนี้คนอย่างเขาจะมีได้ยังไงหรือว่าไปขโมยมาจากที่ไหน เสียงกระซิบเบาๆแต่ทุกคนได้ยินชัด สายตาที่เคยดูถูกกลับกลายเป็นแววสงสัยระแวงและเย็นชา ผู้จัดการร้านชายในชุดสูทสีดำเดินเข้ามาเขามองนาฬิกาแล้วขมวดคิ้วของมีค่าแบบนี้เราควรแจ้งตำรวจตรวจสอบนะครับเผื่อเป็นของโจรกรรม ไม่มีใครรู้เลยว่าเพียงอีกไม่กี่นาทีชื่อจริงของลุงสมนึกจะเปลี่ยนทุกสายตาในร้านให้กลายเป็นน้ำตา เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นผู้จัดการโทรเรียกตำรวจสวัสดีครับผมผู้จัดการร้านหงทองพัฒนามีชายชรานำของมีค่ามาต้องการให้เจ้าหน้าที่ช่วยตรวจสอบด่วนครับ ลุงสมนึกนั่งนิ่งที่เก้าอี้ข้างตู้โชว์มือยังถือผ้านั้นไว้อย่างสงบเขาไม่ได้พูดหรือเถียงแม้แต่คำเดียวเพียงนั่งนิ่งเหมือนรู้ดีว่าเรื่องนี้มันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว บรรยากาศในร้านเริ่มตึงเครียดเสียงพูดคุยเบาๆเงียบหายไปจนเหลือเพียงเสียงไอเย็นที่เป่าดังคลอเบาๆเสียงไซเรนรถตำรวจค่อยๆดังใกล้เข้ามาทุกคนในร้านทองเงียบลงทันทีพนักงานบางคนหันมามองหน้ากันด้วยแววตาประหลาดทั้งอยากรู้ทั้งกลัว ไม่นานประตูร้านก็ถูกผลักเปิดออกเจ้าหน้าที่ตำรวจสองนายในเครื่องแบบเต็มยศก้าวเข้ามาเสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นดังชัดเจนจนได้ยินทั่วร้าน เราได้รับแจ้งว่ามีของมีค่าต้องตรวจสอบครับ นายตำรวจหนุ่มเอ่ยเสียงเรียบ แต่แววตาเต็มไปด้วยความระมัดระวัง ไม่มีใครรู้ว่าเพียงเอกสารบางแผ่นในกระเป๋าเก่าของชายชราจะเปลี่ยนจากผู้ต้องสงสัยกลายเป็นเจ้าของอาณาจักรพันล้าน ลุงสมนึกเงยหน้าขึ้นเขายิ้มบางๆได้เลยครับคุณตำรวจผมพร้อมให้ตรวจทุกอย่าง เขาค่อยๆเปิดกระเป๋าผ้าเก่าข้างตัว มือที่สั่นเล็กน้อยไม่ได้เพราะกลัวแต่เพราะอายุที่ล่วงเลยมากกว่าครึ่งศตวรรษ ข้างในมีแฟ้มเอกสารสีครีมหนาแน่นพร้อมบัตรประจำตัวประชาชนที่ถูกห่อด้วยซองพลาสติกอย่างดีเขาหยิบส่งให้เจ้าหน้าที่โดยไม่ลังเล เจ้าหน้าที่นายหนึ่งรับเอกสารเปิดดูอย่างละเอียดดวงตาของเขาเริ่มนิ่งแล้วค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองลุงสมนึกด้วยสีหน้าประหลาด และในวินาทีนั้นชื่อจริงของลุงสมนึกที่ถูกอ่านออกเสียงทำให้ทุกคนในร้านถึงกับตัวชา นายสมหมายวิจิตรพัฒนา เสียงของตำรวจดังขึ้นชัดเจนท่ามกลางความเงียบ ประธานกรรมการบริษัทวิจิตรพัฒนากรุ๊ปกลุ่มทุนอสังหาริมทรัพย์และทองคำรายใหญ่ระดับประเทศ พนักงานทั้งร้านหันมามองหน้ากันแทบไม่ทันเชื่อสายตาไม่ได้ผู้จัดการร้านถึงกับหน้าซีดมือที่ถือโทรศัพท์สั่นเล็กน้อยจนแทบพูดไม่ออก คนที่พวกเขาเคยหัวเราะเยาะเมื่อครู่นี้กลับกลายเป็นเจ้าของเครือทองที่ใหญ่กว่าร้านของพวกเขาเอง เจ้าหน้าที่ตำรวจพูดต่อด้วยเสียงหนักแน่นเอกสารทุกฉบับเป็นของจริงครับลุงหรือควรเรียกว่าท่านสมหมายเป็นเจ้าของนาฬิกาเรือนนี้โดยชอบธรรมนี่เป็นของสะสมส่วนตัวที่ประเมินค่าไม่ได้ เสียงหายใจของทุกคนเหมือนหยุดนิ่ง หญิงพนักงานที่เคยพูดจาดูถูกถึงกับก้มหน้าน้ำตาคลอเบ้าเธอพึมพำเบาๆค่ะขอโทษค่ะหนูไม่รู้จริงๆแต่นี่ยังไม่ใช่จุดจบของเรื่องเพราะสิ่งที่ท่านสมหมายพูดต่อมาทำให้ทั้งร้านต้องกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ท่านสมหมายรับเอกสารคืนอย่างสงบไม่เป็นไรหรอกลูกคนเราทุกคนเคยตัดสินกันด้วยสายตา เสียงของเขานุ่มแต่หนักแน่นแต่ฉันมาที่นี่ไม่ใช่เพราะสร้อยทองหรือความร่ำรวย เขาหยุดพูดชั่วครู่สายตาเหม่อมองไปยังพนักงานสาวอีกคนที่ยืนอยู่อีกฝั่งของร้านเด็กสาวคนนั้นมีดวงตากลมโตแววตาคล้ายคุ้นเคยบางอย่าง และคำพูดประโยคต่อไปของชายชราจะเปลี่ยนจากความจริงเป็นปาฏิหาริย์แห่งสายเลือด หนูชื่อมินใช่ไหม เสียงของเขาเบาแต่ทุกคนในร้านได้ยินชัด หญิงสาวสะดุ้งหันมามองใช่ค่ะลุงรู้จักหนูเหรอ ท่านสมหมายมองหน้าเธออยู่นานแววตาเริ่มสั่นคลอนหนูหน้าเหมือนลูกสาวฉันมากเหมือนจนฉันนึกว่าเห็นภาพลวงตา หญิงสาวเริ่มสับสนคุณลุงหมายถึงคุณแม่ของหนูเหรอคะ ชายชราสูดลมหายใจลึกดวงตาเริ่มแดงใช่แม่ของหนูชื่อมายุราใช่ไหม ทันทีที่ชื่อถูกเอ่ยออกมาหญิงสาวถึงกับชะงักน้ำตาเริ่มเอ่อขึ้นมาทันที20 ปีที่เขาตามหาลูกสาวและหลานที่หายไปกำลังจะสิ้นสุดลงที่ร้านทองแห่งนี้ แม่ของหนูเคยเล่าให้ฟังไหมว่ามีคุณพ่อที่จากมาเพราะอุบัติเหตุทางธุรกิจแล้วไม่เคยกลับไปอีกเลย เสียงท่านสมหมายสั่นเครือน้ำตาเริ่มรินลงบนแก้มเหี่ยวย่น หญิงสาวพยักหน้าเบาๆไม่เคยพูดค่ะแต่แม่บอกว่าคุณตาเสียไปนานแล้ว ชายชรายิ้มเศร้าเปล่าหรอกลูกฉันไม่ตายแค่คนรอบตัวตัดสินว่าฉันหมดค่าตั้งแต่ล้มละลายเมื่อ20 ปีก่อน เสียงสะอื้นเริ่มดังจากมุมหนึ่งของร้านพนักงานหญิงคนเดิมถึงกับยกมือขึ้นปิดปาก ไม่มีใครรู้เลยว่าความจนในวันนั้นของชายชราจะกลายเป็นบทพิสูจน์แห่งหัวใจและวันนี้คือวันที่เขาได้ครอบครัวคืน ท่านสมหมายยื่นมือออกไปน้ำตาไหลอย่างไม่อายใคร มินหนูคือหลานของตา หญิงสาวทรุดตัวลงทันทีน้ำตาไหลพรากเธอโผล่เข้าไปกอดชายชราด้วยความสั่นไหว หนูคิดว่าตาไม่อยู่บนโลกนี้แล้ว ไม่ลูกตาอยู่ตาไม่เคยหยุดตามหาเลย ทั้งร้านทองเงียบสงัดเหลือเพียงเสียงสะอื้นของคนสองรุ่นที่กอดกันแน่น จากร้านทองหรูที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเยาะกลายเป็นสถานที่แห่งการให้อภัยที่จะถูกจดจำตลอดไป พนักงานทุกคนยืนมองด้วยแววตาซึ้งปนละอายผู้จัดการร้านคุกเข่าลงตรงหน้าท่านสมหมายผมขอโทษครับผมผิดไปจริงๆท่านสมหมายพยักหน้าช้าๆไม่เป็นไรลูกวันนี้ฉันไม่อยากให้ใครรู้สึกผิด แต่อยากให้รู้ว่าคนทุกคนควรได้รับความเคารพไม่ว่าพวกเขาจะใส่เสื้อผ้าแบบไหน หญิงสาวที่เคยพูดจาดูถูกเดินเข้ามาน้ำตาคลอหนูขอโทษค่ะหนูจะจำบทเรียนนี้ไปตลอดชีวิต และคำพูดสุดท้ายของชายชราจะกลายเป็นตำนานที่ทำให้ร้านทองแห่งนี้เปลี่ยนไปตลอดกาล จำไว้นะลูกท่านสมหมายพูดด้วยเสียงอ่อนโยน ทองคำมีค่าเพราะความบริสุทธิ์แต่หัวใจคนมีค่าจากความจริงใจ เสียงในร้านเงียบสนิทมีเพียงเสียงสะอื้นเบาๆและแสงทองที่สะท้อนจากตู้โชว์ราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุนเพื่อฟังคำพูดของชายชราผู้หนึ่งที่เปลี่ยนหัวใจของทุกคนได้ด้วยเมตตาเพียงคำเดียว หลังจากความวุ่นวายสงบลงร้านทองกลับเต็มไปด้วยความเงียบที่แปลกประหลาดไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีเสียงพูดจาดูถูกอีกต่อไปมีเพียงสายตาแห่งความเคารพและอบอุ่นที่มองมาทางชายชรา ท่านสมหมายยังคงจับมือมินไว้แน่นเขานั่งลงบนเก้าอี้ไม้ตรงมุมร้านเงยหน้าขึ้นมองเพดานราวกับจะกลั้นน้ำตาไว้ รู้ไหมลูก20 ปีที่ผ่านมาตาไม่มีอะไรเลยนอกจากความว่างเปล่าและคำถามเดียวในหัวว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่ไหม ไม่มีใครรู้เลยว่าชายชราผู้ดูสงบในวันนี้เคยผ่านคืนที่หนาวเหน็บและอดตายเพียงเพื่อรอดูหน้าหลานอีกครั้ง มินก้มหน้าร้องให้น้ำตาไหลอาบแก้มคุณตาอยู่ที่ไหนมาตลอดคะทำไมถึงไม่ติดต่อกลับมาเลย ท่านสมหมายถอนหายใจยาวหลังจากบริษัทตาล้มละลายเมื่อ20 ปีก่อนทุกคนหายไปหมดเพื่อนหุ้นส่วนลูกน้องไม่มีใครเหลียวแลเลย เขายิ้มบางๆทั้งที่น้ำตาไหลตอนนั้นแม่ของหนูยังเด็กตากลัวจะถูกพวกเจ้าหนี้ทำร้ายเลยตัดสินใจหลบไปต่างจังหวัดตั้งใจว่ารอทุกอย่างจบจะกลับมาแต่ไม่คิดเลยว่าจะสายเกินไป และความลับที่เขาเก็บไว้คือเหตุผลที่ทำให้ชายคนหนึ่งหายไปจากโลกโดยไม่มีแม้แต่คนเดียวเข้าใจ ตาเคยพยายามติดต่อแต่ตอนนั้นมีข่าวว่าฉันตายไปแล้ว น้ำเสียงของเขาแผ่วลงใครจะคิดว่าแค่ข่าวลือจะพรากครอบครัวไปตลอดกาล มินสะอื้นหนักขึ้นแม่หนูร้องไห้ทุกคืนเลยค่ะเธอคิดว่าคุณตาไม่อยากกลับมาหา ท่านสมหมายส่ายหน้าไม่เลยลูกตาแค่ไม่มีโอกาสไม่มีเงินไม่มีแม้แต่ชื่อให้ใครจำได้ ความจนไม่ใช่แค่การไม่มีเงินแต่คือการไม่มีใครเชื่อว่าคุณจะมีค่าอีกต่อไป ชายชรายิ้มเศร้าตาเริ่มใหม่จากศูนย์กวาดถนนล้างจานรับจ้างทุกอย่างจนวันหนึ่งมีเจ้าของโรงงานใจดีรับตาเข้าทำงานเขาบอกว่าเห็นตาแล้วคิดถึงพ่อ เขาเว้นจังหวะเล็กน้อยจากวันนั้นตาก็เริ่มเก็บเงินเล็กน้อยไว้ซื้อนาฬิกาเรือนแรกนาฬิกาเรือนนั้นคือสัญลักษณ์ว่าเวลาไม่เคยหยุดหมุนแม้ชีวิตเราจะล้มลงกี่ครั้งก็ตาม ทุกคนในร้านน้ำตาซึมเพราะเข้าใจแล้วว่าเบื้องหลังกระเป๋าเก่าๆและเสื้อซอมซ่อคือนักสู้ผู้มีหัวใจทองคำ มินเงยหน้าขึ้นแล้วตอนนี้คุณตาทำอะไรอยู่คะ ชายชรายิ้มอ่อนตาเปิดมูลนิธิเล็กๆดูแลเด็กกำพร้าในชนบทเพราะตาไม่อยากให้ใครต้องรู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนที่ตาเคยรู้สึก เธอจับมือเขาแน่นคุณตาคะหนูอยากไปช่วยด้วยหนูไม่อยากให้ตาอยู่คนเดียวอีกต่อไป และประโยคนี้คือจุดเริ่มต้นของสายสัมพันธ์ใหม่ที่จะเปลี่ยนชีวิตของทั้งคู่ตลอดไป ชายชราหัวเราะเบาๆหนูแน่ใจเหรอมูลนิธิตาไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะแค่บ้านไม้เก่าๆกับเด็ก10 กว่าคน มินยิ้มทั้งน้ำตาแต่มีหัวใจของตาอยู่หนูว่าแค่นั้นก็มากพอแล้วค่ะ ทุกคนในร้านมองภาพนั้นด้วยความซาบซึ้งพนักงานหญิงคนเดิมเดินเข้ามายื่นกล่องเล็กๆให้ชายชราคุณลุงคะนี่เป็นของจากใจพวกหนูค่ะ ของในกล่องนั้นทำให้ชายชราเงียบงันและน้ำตาไหลอีกครั้งเพราะมันคือสิ่งที่เขาไม่คิดว่าจะได้รับอีกในชีวิตนี้ เมื่อเปิดออกด้านในคือสร้อยทองเส้นเล็กพร้อมป้ายชื่อสลักคำว่า ถึงคนที่มีค่าที่สุดไม่ใช่เพราะทองแต่เพราะหัวใจ ท่านสมหมายมองกล่องนั้นนิ่งน้ำตาไหลอาบแก้มเขาพูดเพียงเบาๆขอบใจนะลูกทองเส้นนี้ฉันจะไม่ขายแม้จะจนอีกกี่ครั้งก็ตาม เสียงในร้านดังขึ้นอีกครั้งเป็นเสียงปรบมือเบาๆจากพนักงานและลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาเห็นเหตุการณ์ จากเรื่องราวของการดูถูกกลายเป็นเรื่องเล่าของศักดิ์ศรีสีมนุษย์ที่อบอุ่นที่สุดในชีวิตของทุกคนในวันนั้น ก่อนออกจากร้านท่านสมหมายหันกลับไปมองป้ายชื่อร้านทองอีกครั้งเขายิ้มและพูดกับมินเบาๆจำไว้นะลูกเราไม่ต้องเกิดมาเพื่อให้คนอื่นเห็นค่าแต่เราต้องมีค่าในแบบของเราเอง มินพยักหน้าน้ำตาคลอค่ะคุณตาหนูจะจำไว้ตลอดชีวิต ทั้งคู่เดินออกจากร้านไปพร้อมกันแสงแดดอ่อนๆสาดลงบนถนนส่องกระเป๋าผ้าเก่าของชายชราให้เป็นประกายเหมือนทองคำแท้ที่ส่องมาจากใจคน ไม่มีใครรู้ว่าแสงนั้นจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวบทใหม่บทแห่งการให้อภัยและการเริ่มต้นใหม่ หลังจากเหตุการณ์ในร้านทองผ่านไป1 สัปดาห์ ท่านสมหมายและมินเดินทางกลับไปยังบ้านไม้หลังเล็กที่ต่างจังหวัดที่ซึ่งเป็นมูลนิธิเล็กๆที่เขาสร้างขึ้นด้วยแรงใจและแรงศรัทธา เสียงหัวเราะของเด็กๆดังอยู่รอบบ้านกลิ่นข้าวสุกช่วยออกมาจากครัวเก่าๆมินช่วยเด็กๆตักข้าวยิ้มอย่างอบอุ่นคุณตาหนูไม่คิดเลยว่าที่นี่จะอบอุ่นขนาดนี้ ชายชรายิ้มตอบที่นี่ไม่มีของหรูหรามีแค่หัวใจที่ไม่เคยลืมความจน ไม่มีใครรู้ว่าความสงบสุขในวันนี้จะเป็นเพียงความเงียบก่อนพายุที่กำลังคืบคลานมาอย่างช้าๆคืนนั้นขณะทุกคนหลับเสียงรถยนต์คันหนึ่งจอดหน้าบ้านไม้ ชายคนหนึ่งในชุดสูทดำลงจากรถเขายืนมองบ้านเงียบๆด้วยแววตาเย็นชาก่อนจะพูดเบาๆในที่สุดฉันก็เจอนายแล้วสมหมาย เขาหยิบซองจดหมายเก่าขึ้นมาดูข้างในคือรูปถ่ายของชายสองคนในวัยหนุ่มสมหมายและชายอีกคนที่ชื่อวิชาญ ทั้งคู่เคยเป็นหุ้นส่วนธุรกิจทองคำแต่วันหนึ่งทุกอย่างพังลงเพราะการทรยศ และคืนนี้อดีตที่ถูกฝังไว้20 ปีจะกลับมาทวงคืนหนี้ชีวิตที่ยังไม่ได้ชดใช้ รุ่งเช้ามินเดินออกมาหน้าบ้านเห็นชายแปลกหน้านั่งรออยู่ใต้ต้นมะม่วง สวัสดีครับคุณหนูผมมาหาคุณสมหมาย เธอยิ้มสุภาพคุณเป็นใครคะ ผมเพื่อนเก่าของเขาชื่อวิชาญ ท่านสมหมายเดินออกมาพอดี เมื่อเห็นหน้าอีกฝ่ายเขาชะงักทันทีมือสั่นเล็กน้อย วิชาญนายยังไม่ตายเหรอ เสียงเรียกชื่อเก่าดังขึ้นเหมือนประตูอดีตที่ถูกล็อกแน่นกำลังเปิดออกอีกครั้งพร้อมกลิ่นไอของความเจ็บปวด วิชาญหัวเราะเยาะเบาๆตายเหรอนายต่างหากที่ฆ่าฉันในใจคนนับพันตอนที่บริษัทเราล้ม ท่านสมหมายหลุบตาฉันไม่เคยอยากให้มันเป็นแบบนั้นวิชาญตอนนั้นฉันก็เสียทุกอย่างเหมือนกัน แต่ฉันเสียมากกว่านั้นเสียงวิชาญดังขึ้นลูกฉันป่วยไม่มีเงินรักษาเพราะหุ้นส่วนอย่างนายหายตัวไป นายหนี ความจริงเริ่มคลี่คลายแต่ความแค้นที่สะสมมา20 ปียังไม่มอดดับ มินรีบเข้ามาขวางคุณลุงใจเย็นก่อนนะคะคุณตาไม่ได้ตั้งใจจริงๆแต่ชายคนนั้นหัวเราะหนูอย่ามายุ่งเลยหนูไม่รู้เรื่องอดีตของเขา ท่านสมหมายเงียบไปพักใหญ่ก่อนพูดช้าๆนายพูดถูกฉันหนีเพราะฉันอ่อนแอแต่ฉันกลับมาเพื่อชดใช้ เขาหยิบสมุดบัญชีเก่าขึ้นมาโยนลงบนโต๊ะไม้นี่คือเงินที่ฉันสะสมมาตลอด20 ปีฉันตั้งใจคืนให้ครอบครัวนายทั้งหมด แต่วิชาญกลับยิ้มเย็นฉันไม่ได้ต้องการเงินของนายฉันต้องการความรู้สึกผิดของนายต่างหาก นายจะรู้ว่าการถูกดูถูกจนหมดศักดิ์ศรีมันรู้สึกยังไง ชายคนนั้นผลักโต๊ะเสียงดังเด็กๆตกใจร้องให้มินรีบพาพวกเขาหลบหลังบ้าน ท่านสมหมายยังคงนิ่งถ้านายต้องการระบายก็ทำเถอะฉันพร้อมรับทุกอย่างเพราะฉันผิดจริง คำพูดนั้นทำให้วิชาญชะงักน้ำเสียงของชายชราไม่มีโทสะเลยมีแต่ความสงบที่น่าแปลก และบางครั้งการให้อภัยที่แท้จริงไม่ใช่คำพูดแต่มันคือการยอมรับความเจ็บปวดโดยไม่ตอบโต้ วิชาญมองหน้าเขานานก่อนจะค่อยๆนั่งลงน้ำตาคลอเบ้า นายรู้ไหมฉันเกลียดนายทุกวันแต่พอเห็นหน้านายตอนนี้ฉันกลับสงสาร ชายชราส่ายหน้าเบาๆอย่าสงสารเลยสงสารตัวเองดีกว่าที่ยังจมอยู่ในอดีต น้ำตาของศัตรูกลายเป็นสัญลักษณ์ของการปลดปล่อยที่แท้จริง ทั้งคู่เงียบไปครู่หนึ่งเสียงเด็กๆหัวเราะอยู่ไกลๆทำให้บรรยากาศเริ่มอ่อนลง วิชาญเงยหน้ามองนายยังเหมือนเดิมเลยสมหมายใจเย็นจนหน้าหมั่นไส้ ท่านสมหมายหัวเราะเบาๆก็คนแก่แล้วจะให้โกรธได้นานยังไงล่ะ และในที่สุดสิ่งที่แค้นก็กลายเป็นคำขอบคุณเพราะทั้งคู่ต่างรอดมาจากความผิดพลาดเหมือนกัน ถ้างั้นฉันขอโทษ คำพูดนั้นหลุดออกมาช้าๆจากปากของวิชาญพร้อมกับน้ำตาอุ่นๆที่ไหลอาบแก้ม ท่านสมหมายจับมืออีกฝ่ายแน่นฉันก็ขอโทษเพื่อน ภาพสองชายชรานั่งเงียบอยู่ใต้ต้นมะม่วงมีแสงเย็นๆสาดผ่านใบไม้ลงมาเหมือนภาพในอดีต ความขมขื่นที่เคยเกาะหัวใจทั้งสองละลายหายไปกับแสงอาทิตย์ยามเย็น ไม่มีศัตรูใดคงอยู่ตลอดกาลมีแต่หัวใจที่เลือกจะยกโทษหรือจมอยู่กับอดีตเท่านั้น หลายเดือนผ่านไปตั้งแต่วันที่ท่านสมหมายได้คืนดีกับวิชาญ มูลนิธิเล็กๆของเขากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเด็กๆยิ้มหัวเราะมินช่วยดูแลอย่างขยันขันแข็ง ทุกเช้าชายชราจะนั่งที่ม้านั่งหน้าบ้านจิบกาแฟมองพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมรอยยิ้มที่สงบ ไม่มีใครรู้ว่ารอยยิ้มของชายชราในเช้าวันนั้นจะเป็นรอยยิ้มสุดท้ายที่โลกใบนี้จะได้เห็น มินเดินออกมาพร้อมอาหารเช้าคุณตาคะวันนี้อากาศดีหนูว่าเราไปตลาดกันไหมคะ ชายชราหันมายิ้มดีสิลูกตาอยากไปดูนาฬิกาเรือนเก่าหน่อย แต่ขณะที่เขากำลังจะลุกขึ้นมือก็สั่นเล็กน้อยหัวใจเต้นแปลกๆมินรีบประคองคุณตาเป็นอะไรหรือเปล่าคะ เขายิ้มอ่อนไม่เป็นไรลูกแค่เหนื่อยนิดหน่อย ไม่มีใครคิดว่าความเหนื่อยนิดหน่อยจะเป็นสัญญาณของการจากลาอย่างสงบ คืนนั้นฝนตกพรำๆลมเย็นพัดเบาๆท่านสมหมายนั่งเขียนจดหมายอยู่ที่โต๊ะไม้ใต้โคมไฟเก่ากระดาษแผ่นสุดท้ายที่มือเขาเขียนคือ ถึงมินหลานรักของตา เขาเขียนด้วยลายมือสั่นๆแต่เปี่ยมด้วยความรัก ลูกเอ๋ยชีวิตตาไม่เคยง่ายแต่ทุกวันที่หนูอยู่ข้างๆตามันมีค่ากว่าทองคำทั้งโลก อย่ากลัวความจนอย่ากลัวคำดูถูกเพราะคนที่มีหัวใจบริสุทธิ์ไม่มีวันแพ้ใคร จดหมายฉบับนั้นจะกลายเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายที่เปลี่ยนชีวิตของหลานสาวไปตลอดกาล รุ่งเช้ามินตื่นมาหาแต่ไม่เห็นคุณตา เธอเดินไปที่ม้านั่งหน้าบ้านเห็นเขานั่งอยู่เหมือนเดิมมือถือจดหมายไว้แน่น แต่ร่างนั้นนิ่งสงบ แสงแดดยามเช้าส่องกระทบใบหน้าอันอ่อนโยนของชายชราพร้อมรอยยิ้มที่ยังคงอยู่ มินทรุดตัวลงร้องไห้อย่างหนักคุณตาอย่าทิ้งหนูไปสิคะ เด็กๆในมูลนิธิพากันออกมาล้อมเงียบงันมีเพียงเสียงสะอื้นของหญิงสาว และในความเงียบงันนั้นหัวใจของคนหลายสิบดวงกำลังเรียนรู้บทเรียนชีวิตโดยไม่ต้องมีใครสอน หลายวันต่อมามีงานเล็กๆจัดขึ้นที่มูลนิธิ มินยืนถือกรอบรูปของคุณตาข้างหลังคือเด็กๆที่ตาเคยอุปการะไว้ เธอกล่าวด้วยเสียงสั่นคุณตาสมหมายจากไปพร้อมหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักหนูสัญญาว่าจะสานต่อทุกสิ่งที่ตาเริ่มไว้ เธอเปิดกล่องเก่าที่ตาเก็บไว้ด้านในมีนาฬิกาเรือนเดิมกับสร้อยทองเส้นเล็กที่ร้านทองมอบให้ในวันนั้น และจดหมายอีกฉบับหนึ่งเขียนไว้ว่า เวลาจะเดินต่อไปเสมอแต่ความดีจะทำให้ชื่อของเราไม่หายไปจากหัวใจใครเลย น้ำตาของหลานหล่นลงบนจดหมายแผ่นนั้นและแสงแดดยามบ่ายส่องผ่านเหมือนเป็นคำอำลาจากฟ้า มินตั้งมูลนิธิใหม่ในชื่อ หัวใจทองคำสมหมายวิจิตรพัฒนา เธอสานต่อความฝันของตาดูแลเด็กๆและช่วยเหลือผู้ยากไร้ทั่วจังหวัด ทุกปีในวันเดียวกันเธอจะจัดงานเล็กๆแจกข้าวแจกนาฬิกาเก่าพร้อมพูดประโยคเดียวที่ทุกคนจำได้ขึ้นใจ ทองคำแท้ไม่ใช่สิ่งที่เราใส่แต่มันคือหัวใจที่ไม่เปลี่ยนแม้โลกจะหมุนไปแค่ไหน จากชายชราผู้ถูกดูถูกกลายเป็นตำนานแห่งความเมตตาที่ไม่มีใครลืม หลายปีผ่านไปภาพของชายในเสื้อเก่าๆที่ยิ้มอยู่หน้าร้านทองกลายเป็นภาพไวรัลในโลกออนไลน์ มีคำบรรยายใต้ภาพว่า อย่าดูถูกใครเพราะคุณไม่รู้ว่าพวกเขาผ่านอะไรมาบ้าง ผู้คนแชร์ภาพนั้นนับล้านครั้ง บางคนร้องไห้บางคนกลับมาคิดทบทวนชีวิต และชื่อของสมหมายวิจิตรพัฒนา กลายเป็นสัญลักษณ์ของหัวใจทองคำที่ไม่มีวันหมอง เรื่องราวของเขาจบลงแต่แสงของหัวใจที่บริสุทธิ์จะส่องอยู่ในใจของคนดูตลอดไป